จะมากินขนมจีนกัน ขนมจีนเมืองคอน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ นี่เราจะมากินขนมจีนกัน ขนมจีนน้ำเคย ใส่มะเขือ ใส่ปลาทู แล้วก็ใส่ น้ำเต้า มีผักหน่อด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ต้องใส่ขนมจีนใส่จานก่อน
ใช่
ไปหนึ่งภู สองภู อืม อันดับที่สอง
ใส่แกงน้ำเคย
ตักแกงน้ำเคย
ใส่หม้อ
ราดลงในจาน ใส่ปลาเนื้อเน้น อืม หอม อืม
อร่อยเลย
ขนมจีนน้ำเคย เดี๋ยวเรามาชิมกัน
อ้าวชิมเลย อร่อยจริง
อืม
กินเลยแล้ว กินเลยครับกินเลย
กินขนมจีนต้องมีผักหนอ
ใช่เลย
อืม ขนมจีนเมืองคอนอร่อยที่สุด
กินมังกร อร่อยเป็นฝีมือทุกคน อืม
อืม
อร่อย
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม
ไม่ไม่ไม่ตั้งเลยวะอีกกินหน่อย ไม่ตั้งเบื่อเลย
ขนมจีนเมืองคอนอร่อยที่สุด อร่อย